ปรัชญาของโรงเรียน ความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน พัฒนาความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม อัตลักษณ์ของนักเรียน เพียบพร้อมคุณธรรมล้ำเลิศวิชาการ คติพจน์ของโรงเรียน สัจจัญจะ ปัญญาจะ นะรานัง วุฒิ ซื่อสัตย์และปัญญาพาให้เจริญ สีประจำโรงเรียน ชมพูน้ำเงิน ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกชมพูพันทิพย์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มีคุณลักษณะเป็นพลโลก และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ ได้รับการประกาศจัดตั้งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 2 เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 เป็นโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการลำดับที่ 9 ใช้อักษรย่อ ตอพพ ใช้ตราพระเกี้ยวเป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน และมีปรัชญาของโรงเรียนเช่นเดียวกัน คือ ความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ มีสถานที่ตั้งจริง อยู่เลขที่ 199 ซอยร่มเกล้า 17 แขวงคลองสามประเวศ เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร 10520 ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนอยู่ที่ที่ตั้งชั่วคราว ภายในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ แขวงสวนหลวง เขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร จนกว่าการก่อสร้างโรงเรียนจะแล้วเสร็จ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ เริ่มรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในปีการศึกษา 2554 ตามแผนการรับนักเรียนในปีแรก 5 ห้องเรียน ปีการศึกษา 2556 มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 15 ห้องเรียน รวม 737 คน มีนายสมพรสังวาระ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการ 1 คน ครู 23 คน เจ้าหน้าที่และบุคลากรสนับสนุน 5 คน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ จัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งด้านวิชาการและคุณธรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน เช่น ค่ายคณิตศาสตร์ การอยู่ค่ายพักแรมของลูกเสือเนตรนารี การแข่งขันกีฬาภายใน ค่ายคุณธรรม การจัดนิทรรศการหนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงาน เป็นต้น นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถด้านต่างๆ ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลจากการประกวดและแข่งขันที่หน่วยงานภายนอกจัดขึ้นอย่างมากมาย โดยผลงานที่สร้างความภาคภูมิใจคือ ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ปีการศึกษา 2555 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ อยู่ในลำดับที่ 10 จากจำนวน 52 โรงเรียน และรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 63 ภาคกลางและภาคตะวันออก วันที่ 23-25 ธันวาคม 2556 ที่จังหวัดเพชรบุรี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ มีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของชุมชนและสังคม ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า มุ่งส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ สู่มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณลักษณะเป็นพลโลก และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข